สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกติกาและข้อห้ามต่างๆเกี่ยวกับมวยไทยนะครับ เรามาดูกันว่ามวยไทยนั้นจะมีข้อห้ามอะไรบ้างนะครับ ที่น่าสนใจ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยครับ กีฬามวยไทยคือกีฬาการแข่งขันชกมวยที่มีกติกาศิลปะมวยไทยนะครับ เป็นกีฬาที่ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันด้วยหมัดเท้าเข่าศอก เช่นรูปนี้นะครับ คู่ต่อสู้นั้นควรที่จะต่อยไปในบริเวณที่กำหนด คือใบหน้าลำตัวและห้ามต่ำกว่าเข็มขัด ดังในรูปนั้นนะครับ คู่ต่อสู้นั้นต่อยไปในบริเวณท้ายทอยนะครับ จะถือว่าเป็นการต่อยที่ผิดกติกาครับ การเตะที่ถูกต้องนะครับ ควรที่จะเตะไปในบริเวณที่กำหนดนะครับ ดังในรูปนั้นนะครับ เป็นการเตะไปยังบริเวณหลังของคู่ต่อสู้นะครับ เป็นการเตะที่ผิดกติกาครับ การแทงเข่าที่ถูกวิธีนั้นนะครับ ควรที่จะแทงไปในจุดที่กำหนดนะครับ คือบริเวณด้านหน้า หน้าท้อง ลิ้นปี่ ชายโครงด้านข้างนะครับ ดังในรูปนั้นนะครับ คู่ต่อสู้นั้นอีกฝ่ายพยายามที่จะแทงเข่าไปยังด้านหลังนะครับ การแทงเข่าแบบนี้นะครับ ถือว่าผิดกติกานะครับ อาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บ หรือถึงแก่ชีวิตได้เลยครับ ขึ้นชื่อได้ว่ากีฬามวยนะครับ ย่อมมีกฎกติการะเบียบการแข่งขันที่เหมาะสม โปร่งใส และยุติธรรม มาดูกันว่าการแข่งขันกีฬาชกมวยนั้นนะครับ มีข้อห้ามอะไรบ้างที่ผิดกฎหมายและห้ามทำโดยเด็ดขาด สี่ ข้อห้าม กีฬามวย เล่นนอกสังเวียนผิดกฎหมาย ครับสำหรับข้อห้ามข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ห้ามผู้จ้างวาน เสนอ หรือให้รับทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดแก่นักมวยหรือผู้อื่น เพื่อจูงใจให้นักมวยนั้นนะครับ เกิดการล้มมวย ข้อที่สองนะครับ ห้ามนักมวยรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่น เพื่อจูงใจให้นักมวยนั้นล้มมวยครับ ข้อห้ามข้อที่สามนะครับ ห้ามผู้จ้างวานเสนอหรือให้รับทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่น เพื่อจูงใจไม่ให้ผู้ตัดสินนั้นนะครับ ตัดสินตามระเบียบและกติกาการแข่งขันอย่างถูกต้องและเที่ยงธรรมนะครับ และกฎข้อห้ามข้อที่สี่นะครับ ข้อสุดท้าย ห้ามผู้ตัดสินรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่ผู้ตัดสินหรือผู้อื่น เพื่อจูงใจให้ผู้ตัดสินนั้นนะครับ ไม่ตัดสินตามระเบียบหรือกติกาการแข่งขันอย่างถูกต้องและเที่ยงธรรมครับ ครับสำหรับที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนะครับ ก็คือกติกาและข้อห้ามสำหรับมวยไทยนะครับ ที่ยกตัวอย่างมาทั้งหมด สี่ ข้อ การล้มมวยนะครับ หมายถึงการสมยอมหรือทำให้สมยอมกันในทางที่ไม่สุจริตนะครับ ผู้ที่ฝ่าฝืนนะครับ จะจำคุกไม่เกิน ห้า ปีนะครับ หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครับ ผมหวังว่าที่กล่าวไปข้างต้นทั้งหมดนั้นนะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่มีความสนใจในศิลปะในแขนงนี้ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้ ขอขอบคุณครับ